สวัสดีครับ FIFA Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ หรือเซิร์ฟ Japan นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ผูก ID นะครับ หรือย้ายสลับ ID นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าทำยังไงนะครับสำหรับเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็เปิดตัวเกมเข้ามานะครับ แล้วก็ไปที่รูปเฟืองด้านขวามือนะครับ คลิกเข้ามาได้เลยครับผม ก็ทำการคลิกที่เมนูขวานะครับ ล่างตัวกลางนะครับ คลิกเข้ามาครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่า บัญชีเดิมนะครับ บัญชีหลักที่เราผูกอยู่จะเป็นของ Gmail นะครับ ตรงนี้ก็ทำการคลิกให้ทำการคลิกเมนูล่างได้เลยครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ 1 ID จะผูกได้เพียง1แพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับจะเป็นการสลับสร้าง ID ใหม่นะครับ เพื่อจะสร้าง ID ที่ 2 ออกมานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะครับ ก็คือคลิกที่ Facebook นะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะลิงก์เข้ามาที่ add Facebook นะครับ เราทำการเลือก ผูกที่ Facebook เลยนะครับผม ก็ทำการใส่ อีเมล Facebook นะครับที่เราต้องการจะผูกนะครับกับ ID นะครับผมเราก็ทำการใส่เรียบร้อยครับ แล้วก็กดรหัสผ่านแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะทำการโหลดนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ ก็จะมีสังเกตเมนูด้านบนนะครับ ก็จะมี Facebook นะครับ จะลิงก์เข้ากับตัว FIFA นะครับ ของตัวเซิร์ฟนะครับผม ก็ทำการกดดำเนินต่อได้เลยครับผม เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะลิงก์เข้ามาที่ระบบนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการติ๊กนะครับ แล้วทำการกดยืนยันได้เลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผม กดออกมาได้เลยครับ ตรงนี้ก็ลิงก์ออกมาแล้วนะครับ แอปตัวเกมก็จะ refresh หนึ่งรอบนะครับ เราทำการกดเข้าไปใหม่ครับผม ระบบก็จะทำการสลับ ID ที่ 2 ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ทีนี้ก็คือเข้ามาที่ ID ที่2แล้วนะครับ ก็สังเกตมุมฝั่งซ้ายบนนะครับ ของแอดเองนะครับ จะเป็น user ID ที่ 2 นะครับ คือ AppView 2 นะครับ ตรงนี้จะเป็น ID ใหม่แล้วนะครับผมครับ แล้วก็สังเกตดูทีมนะครับ ก็จะเริ่มที่ OVR 79 ครับ เป็น ID ใหม่นั่นเองนะครับผม ID ที่ 2 เราเดี๋ยวเราไปเช็คดูตรงรูปเฟืองนะครับ กดคลิกเข้ามาครับ แล้วก็มาดูเมนูที่ 4 นะครับ คลิกเข้ามาครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Facebook ที่แอดผูกไว้เมื่อสักครู่นะครับผม เราก็สามารถสลับ ไปบัญชีเดิมได้ครับผม ตัวนี้จะเป็นการสลับ ID นะครับ สลับไปสลับมานะครับ ก็คือสลับไปสลับมานะครับผม ก็คือมาถึงตรงนี้นะครับ ก็กดที่บัญชี Google นะครับ กดเข้ามาครับ ตรงนี้ก็จะดีดออกมานะครับ โปรแกรมก็จะ refresh หนึ่งครั้งนะครับ เรากดเข้าไปครับ จะไปที่ ID หลักเรานะครับผม ตรงนี้ก็กำลังนำเข้าสู่ไป ID หลัก นะครับ ก็มาแล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มาแล้วครับเป็น ID หลักเราครับ ก็สังเกตตรงมุมซ้ายบนนะครับ นี่คือ ID หลักของแอดนะครับ AppView นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ